สวัสดีครับ SSC Watch Talk กลับมาอีกแล้วนะครับ เรามาคุยอะไรกันที่สนุกสนานกันดีกว่านะครับ ปีนี้ซื้อนาฬิกาอะไรกันดี เพื่อนๆอาจจะถามว่า เอ้ยมันก็คุยเรื่องแนวๆนี้ตลอดอยู่แล้ว มันสนุกกันยังไง ลองฟังคำตอบผมไหมฮะ ผมจะบอกเพื่อนๆว่า ปีนี้ไม่ซื้อนาฬิกาดีกว่า โอ้เพื่อนๆฟังแล้วแบบเฮ้ยจัดรายการนาฬิกาแล้วมาบอกให้เพื่อนๆไม่ซื้อนาฬิกา ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่เศรษฐกิจขาลงอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งเศรษฐกิจขาลงอย่างรุนแรงเนี่ย การที่เราจะซื้อนาฬิกาสักเรือนหนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วเราควรจะคิดดีๆนะฮะคิดดีๆนะที่นี้ก็คือว่าถ้าเรามีเงินเย็น เราสามารถจะซื้อนาฬิกา เราจะสามารถซื้อทรัพย์สินซื้ออะไรก็ตามแต่ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเงินเราไม่เย็นล่ะ ปีนี้เรานิ่งๆได้ไหมครับ ถ้าปีนี้เรานิ่งๆ เพราะเราไม่มีเงินเย็น ผมว่าเราก็จะผ่านปีนี้ไปได้สบายๆ แต่ถ้าคนที่มีเงินเย็นล่ะ ปีนี้ซื้อนาฬิกาอะไรดี ผมบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีที่เราควรจะซื้อนาฬิกา resale boutique ต่างๆ อย่าเพิ่งค้อนผมนะฮะผมก็มีเหตุผลของผม เพื่อนๆ พอจะทราบไหมฮะว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันแย่ขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆได้สัมผัสกับตลาดการเงินนะฮะไปคุยกับแบงค์ดูนะฮะทุกวันนี้เนี่ยแบงค์มีสภาพคล่องเหลือเฟือ แต่ไม่ปล่อยกู้ทำไมไม่ปล่อยกู้ครับ เพราะความเสี่ยงสูงพอความเสี่ยงสูงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือว่า คนที่อยากจะใช้ตังค์คนที่อยากจะเปลี่ยนรถ อยากจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อยากจะสร้างบ้าน ซื้อบ้าน ถ้าไม่มีเงินเย็นไม่มีตังค์ไม่มีทรัพย์สินที่จะสามารถจะนำมาใช้ได้ แล้วก็กู้ไม่ได้ แล้วจะทำยังไงล่ะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเขาก็จะปล่อยสินค้าที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันออกมา และนี่ก็คือใครเล่นตลาดรถเล่นรถเล่นรถมือสองช่วงนี้แหละ คือช่วงที่เราจะเห็นรถมือสองออกมามากมาย ใครที่เล่นอยากซื้อบ้าน อยากจะซื้อบ้านราคาถูกหน่อย ไม่อยากจะซื้อของใหม่เอี่ยม อยากจะซื้อราคาที่มันดีบ้านมือสอง เพื่อนๆที่เล่นนาฬิกา ผมบอกอย่าซื้อนาฬิกา แต่ถ้าเรามีเงินเย็นล่ะ นาฬิกามือสอง ซึ่งตลาด resale ตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มาก เพราะราคาจากปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสอง ซึ่งน่าจะเป็นเป็นช่วงที่นาฬิกามีราคาที่ peak ที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาสำหรับ resale นะครับ พอมาปีนี้เนี่ยปี ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ราคาก็ย่อลงย่อลงย่อลง พอมาปี ยี่สิบสี่ มันดีขึ้นไหมฮะ มันมีกระเตื้องขึ้นไปนิดๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเศรษฐกิจมันยังไม่จบครับ ดังนั้นมันจะลงอีกไหม ผมบอกเพื่อนๆว่ามันแน่นอนครับ มันมันลงอีกแน่ๆนั้นถ้ามีเงินเย็น เราเตรียมซื้อนาฬิกาได้เลย ถ้าเราอยากจะซื้อนาฬิกานะครับ แต่ผมก็บอกเพื่อนๆอย่างนี้ ถ้าเงินเราไม่เย็นอย่าเพิ่งซื้อ นิ่งๆเอาไว้ เก็บเงินเอาไว้นะครับ พอเศรษฐกิจมาถึงจุดที่ตกต่ำที่สุด ณ ตอนนั้นมันจะมีของของดีของถูกต่างๆออกมาสู่ตลาด แบรนด์ใหญ่ๆที่เคยขายแล้วต้องพ่วงจาก demand ที่มันน้อยลง การพ่วงความต้องการต่างๆก็จะลดน้อยลง ทำให้เราอยากจะได้นาฬิกา เราอยากจะได้สินทรัพย์ อยากได้บ้าน อยากได้รถ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะค่อยๆไปสู่จุดที่เราเอื้อมถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมต้องพูดแบบนี้ ดังนั้นที่ผมจั่วหัวไว้ว่าปีนี้อย่าซื้อนาฬิกา ความหมายของผมคือประมาณนี้ ถ้าเราจะซื้อนาฬิกาเรือนใหม่ แบบที่เราไม่ได้มีเงินมากมาย ที่จะไปซื้อแล้วยังมีเงินเหลือ อย่าเพิ่งซื้อ รอก่อน ถ้ารอไปถึงจุดหนึ่งเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยสภาพคล่องเราก็ยังไม่ดี ก็ก็รอต่อไปนะฮะก็เก็บเงินต่อไป ปีนี้นิ่งๆสักปีหนึ่งก็ดีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีตังค์เงินไม่ร้อนนะสบายๆก็ดักเอามือสอง หรืออยากจะได้มือหนึ่งก็ไม่เป็นไร นาฬิกาเนี่ยตอนนี้ผมบอกเลยว่าแบรนด์ใหญ่ๆ แบรนด์ดังๆ ตอนนี้ความต้องการการพ่วงความเข้มงวดนู่นนี่นั่นค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลด ผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่ามันจะดีแล้วมันก็จะทำให้เรามีความสนุกสนานในการเล่นนาฬิกาเพิ่มมากขึ้นนั้นถ้าเพื่อนๆตีความผมจากจั่วหัวมันก็เป็นการจั่วให้มันดูฟังดูน่ากลัวนิดนึงแต่จริงๆแล้ว ปีนี้ถ้าเราจะเล่นนาฬิกามือสองจะเป็นปีที่ดีมากๆอีกปีหนึ่งทีเดียว แต่เศรษฐกิจยังไม่สุดนะครับ ซื้อก็ซื้อแบบเลี้ยงๆนะอย่าทุ่มหมดตัวนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ก็ชอบไม่ชอบคลิปของผมยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอนนี้ผมกำลังต้องการตัวเลข subscribe มากๆเลยนะครับ จริงๆไม่ได้อยากจะได้เงินจาก YouTube หรอกครับ แต่มันเป็นกำลังใจในการทำงานต่างหาก ถ้ามีคนชอบคลิปของเราเราก็ไปต่อกันเรื่อยๆนะครับสำหรับตอนนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ